ช่อง Japan เหลาแปนเหลา
Japan ลาว
สวัสดีค่ะทุกคนเป็นนะคะจากช่อง Japan หลาพิสตอรี่นะคะ ตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่ร้านของเพื่อนนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมเพื่อนสาวนะเปิดร้านใหม่นะคะ ก็ยังไม่ได้มาแสดงความยินดีกับเขาเลย พอดีพรุ่งนี้พี่เคอีหยุดก็เลยชวนแกมานะคะ จะได้พาเด็กๆเที่ยวด้วย วันนี้พรุ่งนี้2 วัน ได้โอกาสก็เลยมากันพอดี ก็เพื่อนก็เลยบอกว่าเออนอนที่นี่คืนหนึ่งก็เลยว่าโอเคนอนก็นอน ก็ ขนเครื่องนอนกันมาเองนะคะ เพราะว่าที่ร้านเขาไม่มีเครื่องนอนให้ แล้วก็ขนกันมาจากบ้าน ตอนนี้ก็รอเพื่อนเลิก เพื่อนไปซื้อของค่ะ แล้วก็ เราให้ของขวัญเขาแล้วก็คุยกันกินข้าวเย็นกันเย็นนี้ ตอนนี้ก็เจอกันกับเพื่อนแล้วนะคะ ก็ทำหมูกระทะกินกันนะคะ ปิ้งย่างกันคุยกันเราไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ ช่วงเย็นก็เลยทำหมูกระทะกินกันค่ะทุกคน ตอนแรกเช้าแล้วค่ะ วันนี้วันที่2ตอนแรก plan ว่าเราจะออกจากที่นี่กันก่อน 11 โมงนะคะ แต่ผลปรากฏว่าเที่ยงแล้วค่ะ <laughs> แม่เรื่องเยอะ แม่มี story คุยกับเพื่อนเยอะ <laughs> เพื่อนต้อนรับดีมาก แล้วก็ร้านเพื่อนดีมากเลยค่ะ
เอ๊ะ
ก็เดี๋ยวเราเก็บของ ไปเก็บของที่รถแล้วก็ลาเพื่อนนะคะ แล้วก็จะแวะเที่ยวชิโกกุ
แล้วเป็ดตรงนี้ดีกว่าเพราะตอนนี้มีเป็ด
ขากลับเราจะไปกันอีกทางหนึ่ง
ก็มีเป็ด
ว่าจะมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
เมื่อวานเหรอ
เจอกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเต้ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ เอาพุทพุทเด็กอ่ะ เด็กๆอ่ะมาเร็ว
มานี่แล้วมานี่แล้ว มา มา
ตรงนี้ตรงนี้
ยืนตรงนี้
อ้าวเร็วๆเห็นแม่เห็นเพื่อนแม่ กางเกงอ่ะ
นู่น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 
นั่งดีๆลูก
นู่น นู่น
ทำอย่างนี้ด้วยเร็วมีน่ามีน่าทำอย่างนี้ เย้ เร็วเย้ เย้ นะ
ขอบคุณเพื่อนสาวนะคะ
ขอบคุณนะวันนี้มาพบกันถึงกี่ปีแล้วเราอะ
เออ โอ้ยหลายปีแล้วเนาะ
นี่ จูเนงใหม่10 ปี
ใช่ เออประมาณ
อ้าว เพื่อนจากบล็อกแกง
<laughs> โอเค เดี๋ยวมาเจอเดี๋ยวมาหาใหม่
ลูกโตหมดแล้ว โอเค
thank you นะคะ
โอเคขับรถดีๆนะแล้วก็
ค่ะ
กลับบ้านปลอดภัยเที่ยวให้สนุก
ค่ะ ไม่ได้โตอีกทีหนึ่งนะคะ เปิดร้านใหม่
thank you มาก
โอเค เออ
น้ำตาจะไหล ฉันซึ้งซาบซึ้ง
เออร่ำรวยร่ำรวย
เหมือนกันนะฉันซาบซึ้งฉันรอเธอมาช่วยฉันอยู่
เออ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ชุดพนักงานสแตน
ผัวฉันงงเลย โอเค
ฉันยังไม่มี เพื่อนสาวยืนเรียงใส่ชุดทำงานไงแต่น้องเขาไม่มายังไม่มาเอิมคิดว่าเออวันไหนน้องมาจะขอในงานแบบว่าสามคนยืนเรียงใส่ชุดให้แน่อะไรเงี้ยถ่ายแบบว่าลงโฮมเพจเนาะแต่ว่า <laughs> ตอนนี้อยู่คนเดียวค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันมาแล้วก็ถ่ายรูป อ่า เออ โอเค bye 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 คนสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนไทยสวัสดีค่ะ
ทัชจิ <laughs> ค่ะ โอเค
ขับรถดีๆนะเธอ
โอเค
ค่อยๆไปนะ
โอเค
พี่ก็จะไม่ไปนี่ก็จะไม่ไปพี่นะไม่
bye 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 bye
ไปพี่กัน พี่ไม่ไปน้อง นี่จะลูก
<laughs>
ฮะนี่จังไม่เป็นไรนี่จังนี่จังพี่อายไหมเนี่ย
เอาก็ไปด้วยเหรอ
จำไม่ได้
พวกเราเมียก็มาที่บ้าน
เตรียม ไม่ลืมไม่ลืม
แม่มาดูมิตอเต้
<laughs> เตรียม
แม่มาดูมิตอ
ครับ โอเค เตรียมไปต่อ
แม่ นักตัวหมูดีอ่าน
มาไม่เต็มขากลับล้นรถ กลับเราจะกลับทางเอฮิเมะนะคะ เราจะแวะเที่ยวซีไซด์พาร์ค แถวเอฮิเมะแล้วก็กลับทางชิมานาเมะนะคะ สนุกหรือเปล่านะ
หน่อย
ไปเที่ยวกับพวกเรานะ ลองไปดู ค่อยหมุนกลับมา หันหน้า วิวสวยๆ เหมือนที่จอดเรือยอชต์เยอะแยะเลยนะคะ เราจะพาเด็กๆเล่นที่นี่สักชั่วโมงเนาะ ชั่วโมง แถวนี้ละลูกเนี่ยปลาคาร์ฟเยอะแยะเลย แล้วก็เราถึงจะกลับบ้านกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไงบ้างที่นี่นะคะ น่าสนุกหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยน้ำบริการเยอะ เอ๊ะ
สนุกไหมครับ
ว่า มันจะว่าโอ้ยน้ำบริการ โอ้ยน้ำบริการหมดโอ้ยน้ำบริ โอ้ยน้ำบริ อ๋อนู่นไปไหนพี่ให้หล่นน้ำไปแล้วพี่ให้หล่นน้ำ แม่แม่นอนหลับไปแล้วพี่ให้หล่นน้ำใช่ไหม
ใช่
ไม่ต่อด้านหลังไหม
เป็นภูเขาสูง อ๋อรถเต็มเลย มีแคมปิ้ง โซนนู้นโซนกลางเต็นท์ แล้วก็เป็นชายหาด ยังมีธงปลาคาร์ฟ ติดอยู่เลยนะคะ ได้บรรยากาศแบบอโลฮาหน้าร้อนค่ะทุกคน <laughs> พ่อมาได้เหรอ พ่อไม่ติดอ่ะ <laughs> ป่ะ โอเค เท่ว้าว
ติดไปเลยใช่ไหม
เสร็จแล้วพาเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลต่อนะคะ คนเยอะเลย วันนี้กางเต็นท์เยอะวันเสาร์ แต่น้ำไม่สวยเลยค่ะ น้ำออกเขียวๆ ไม่สวยเหมือนแถวทะเลแถวบ้าน อ๋อ เขาไม่ชอบขี้เหร่ เดี๋ยวมิโตะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป เดี๋ยวเราก็ไปล้างขาได้ไง ไปล้างขาข้างบนเมื่อกี้ที่มีกองน้ำไง มิโตะบอกว่าน้ำขี้เหร่ไม่อยากลง โอเค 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 มีเด็กน้อย
ว้าวโอ้โน
มาเล่นด้วย
โอ้โน
พ่อแม่ไม่รู้ไปไหนปล่อยให้ลูกมาเล่นน้ำทะเลคนเดียวนะเนี่ย พ่อแม่ญี่ปุ่นนี่ก็ปล่อยลูกดีจริงๆนะ
เปียตูด
<laughs> มาเล่นสงสัยจะไม่มีเพื่อน
ไม่ได้เปลี่ยนชุดนะ นี่อร่อย
ตอนนี้เรา
ちょうだい。
จะ
ちょうだい。
จะกินแล้ว
น่ารัก
ได้
ไม่ได้ จะกินแล้วไม่จะได้กินแล้วจะได้จัดกิน
ちょうだい。ちょうだい。
ไม่ได
น่ารักเนาะ
้
พี่โอดีจัง โอดีจังเจอน้องขอเจอได้วะเจอได้ขอน้องขอไอติมกินนะ
เดี๋ยวนี้ก็ได้กินแล้ว
ใช่น้องอ่ะได้กินไอติมเยอะแล้วอ่ะ ตอนนี้เรากำลังออกจาก มารีนพาร์คใช่ไหมชื่อมารีนพาร์คนะคะ แล้วเราก็จะไปขึ้นทางด่วนกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็อีก100 กว่าโลถึงทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งนะคะสนุกมากเลยวันนี้ ไปเที่ยวหาเพื่อนแล้วก็สำรวจเส้นทาง เส้นที่เราไม่เคยมานะคะจากคากาว่ามาเอฮิเมะแล้วก็ขึ้นชิมานามิ โหอันนี้เป็นเทือกเขาที่เราเห็นตอนเมื่อเรามาแคมปิ้งกันเมื่อ หน้าร้อนปีที่แล้ว
แม่ไปดูผู้จัดนั้นเด็ก
เทือกเขาที่ว่าสูงกว่าไดเซน
แม่ไปดูผู้จัดตัวนั้นเด็ก
ใช่อลังการมากเลยดูสิ
およそ700メートル。
แบบ
ไม่ได้
สูงใหญ่มากค่ะ
ตอนเด็กตอนไม่โต
ไม่เอาริกาจังเด็กๆแย่งไอติมกันนะคะ วุ่นวายมาก จบ คลิปเดียวเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
右方向。